อ็จะพ่อปุูนั่นทำไมพรุ่งนี้นะมึงไม่ต้องพรุ่งนี้เลยเนื่อนจากวันในคอนสิร์ว่ามึงไม่ต้องไปเลยมึงไปอวยนะมึงยังจำงานไม่ได้เลยงานกูเยอะเองานมึงเยอะไงพรุ่นี้กูไม่ได้ไปคอนวันมึงก็ไม่ได้ไปมึงกับปูตันเพื่อนกันไม่อไกด้ลกเทไหมไม่ฟังทํลให้เป็ดีวไม่อกแล้วจะทากอนแกซื้อรตี เออซื้อยังไม่กูไม่เข้าใจพูดอะไร่เออยังไม่ได้ซื้อเลยคุณพองโอ้ยทีก็ยากมีอ่ะยี่มีปั้นเฟือกยังไม่ซื้ออะไรนี่เลยเออยังไม่ได้ซื้อเลยปั้นเฟืองไรซะแล้วเอาเดี๋ยวฉันจะได้จะไปซื้อไว้ในเถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะฉันนอนปั้นฉันเห็นเล็กนั้นฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่เลยสองใบเออให้มันถูกจริงๆริกอด

Cảm ơ อย่ารืมนะเสียงนะฮะขาในซ้อนรีมาซ้อนใหญ่ขอได้น้อยใจนะน้าเจ้าแก้วนาแกยังยุบแก้ยับข้าวไปก็ลูกไปลูกข้าวไปเลยไปเลยเออรีมาละลายไปเลยอ้โห้แก้ยยให้กับส่ง